สวัสดีครับอยู่กับก๊อฟพิสูซุปเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
วันนี้อยู่กับกระบะซิ่งกันอีกแล้วนะครับนี่
ใช่แล้วช่วงนี้เราก็ปล่อยครบทุกสีเลยนะคะ กับตัวนี้เลย Triton Double Cab นะคะ GLX เกียร์ธรรมดา 5 speed ค่ะ
วันนี้มาเป็นสีเทาดำนะครับคือ graphite grey กันนี่เองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับราคารถ 692,000 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหแล้วแน่นอนเห็นอย่างนี้คือเราจัดพิเศษแต่งกันเต็มกันอีกแล้วนะครับนี่
ใช่แล้วกับโปรโมชั่นคันนี้ลูกค้าเนี่ย ไม่เคยมีประวัติเครดิตมาก่อนเนาะก็เริ่มต้นที่ดาวที่เท่าไหร่คะ
ใช่ 25,000 บาทนะครับ
อ๋อเท่านั้นเองนะ แล้วก็ค่างวดเนี่ยเพียง 9,900 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ
นะครับก็ได้แต่งกันสวยเต็มกันขนาดนี้ไปเลยนะครับสำหรับ 7 ปี
ใช่
7 ปีนะครับผ่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูของแต่งกันดีกว่านะครับว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้ากันบ้างนะครับนี่
เริ่มด้วยตัวนี้เลยค่ะ โลโก้ตกแต่งฝากระโปรงหน้าไทรทันสปอร์ตเราเลือกสีแดงนะคะ เพื่อให้ตัดกันกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะสวยๆแบบนี้เลย
เป็นสายซิ่งๆก็ต้องแซดๆกันนิดนึงนะครับประมาณนี้ซึ่งมันจะไปเข้ากับตัวชุดแต่งรอบคันนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาเป็น
แน่
S Sporty ชุดเต็มกันอีกแล้วนะครับซึ่งเราก็เต็มทุกคัน
ใช่แล้ว ใช่เราให้
นะครับ
full set ทุกคันอยู่แล้วนะคะ เราไม่ได้ตัดออกเนาะชุดเต็มมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันเลยนะ ตัวกระจังหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นครอบกระจังไปเป็นสีดำแล้วก็มีคลิปสีแดงให้สวยๆโดดเด่นแบบนี้เลยค่ะ
มาเป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีชิ้นหนึ่งนะครับที่ติดก็คือตัวครอบตัว C นะครับเป็นสีดำเงานะครับมาให้ทั้งคู่เลยนะครับรวม
สวยงามมากแล้วก็ความบึกบึนด้านล่างนะคะ กับสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็ดูแบบหนาขึ้นบึกขึ้นดูแข็งแรงมากค่ะ
นะครับก็จะมี3สีเลยนะครับตัวนี้ก็คือมีด้านสีแดงตัดนิดนึงเนาะด้วยสีตัวรถนะครับสีแล้วก็สีดำตัดกันไป3สีเลยนะครับ
มีสีดำ ใช่ ค่ะ
รวมถึงสเกิร์ตด้านข้างยาวทั้งคันไปเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีสเกิร์ตด้านท้ายอีก3ชิ้นนะคะ ก็ เข้ารอยต่อพอดีนะคะ สวยงามดูมีบ้างมีทั้งมีขีบแดงมีขีบดำเนี่ยมันก็ทำให้ดูสปอร์ตอยู่แล้วด้วยนะคะ
ใช่เลยนะครับประกบกันเข้ามานี่เหมือนมากับรถเลยนะครับบอกเลยว่าดูเท่สุดๆนะครับ
ใช่ดูลงตัวแล้วก็ยังนี้ค่ะมีครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีลายเส้นสีแดงรักษาความสปอร์ตไว้ทั้งคันนะ
ใช่เลยรวมถึง ครอบเสาอากาศนะครับตัวนี้มานะครับก็จะมีเส้นสีแดงคู่ตัดตรงกลางนะครับระหว่างสีแดงกันไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วแล้วก็ยังมีตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ หรือว่าเรียกว่าแก๊ปหลังคานะ ก็จะเป็นสีดำเงาให้ค่ะสวยงามเลย
ใช่เลยยังไม่จบนะครับก็มีนี่อีกนะครับครอบเสากลางนะครับตัวนี้ มีทั้งหมด4ชิ้นก็คือ4บานทั้ง 4ประตูกันไปเลย
ใช่ ค่ะก็จะเป็นลาย Kevlar นะดูสวยหรูหรานะคะ
แล้วก็ยังไม่จบด้วย
กระบะ liner แท้มิตซูแล้วก็ยังมี roll bar เตี้ยด้วยนะคะที่แบบไต่ตามความยาวของแนวกระบะเลยค่ะ
ใช่เลยรวมถึงมีสีแดงตัดกันไปแซมๆให้ดูสปอร์ตลงตัวกันมากขึ้นนะครับ
ใช่ดูเข้ากันมากแล้วก็ยังดูโดดเด่นมากขึ้นเพราะคันนี้รับสติกเกอร์ติดเต็มทั้งคันเลยนะคะทั้งใต้กระจกมองข้างนะมีแล้วก็อันใหญ่ที่เป็นกลางลำรถเลยก็คือ
แล้วก็ ใช่
S Sporty เลยนะคะแล้วก็ด้านท้าย
ติด ใช่เลยอันนี้ติดฟรีนะครับจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้อันนี้บอกกันได้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะหรือว่าจะเลือกเป็นบางชิ้นแล้วแต่เราชอบตามสไตล์ของเราเลยค่ะ
โอ้นะครับอันนี้คือชุดแต่งเต็มนะครับของ S Sporty เรานะครับแล้วก็ยังไม่จบนะครับนี่ของเราก็ต้องเปลี่ยนล้อแม็กใหม่ให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะเพื่อให้แบบความสวยงามนะคะซิ่งแซบแบบนี้นะจากเดิมเนี่ยล้อโรงงานจะเป็นล้อแม็ก16เราก็เปลี่ยนให้เป็นแม็กซิ่ง18นิ้วค่ะ
18 นิ้วนะครับตัวนี้มาเป็นใบพัดก้านแดงนะครับคือเรามีแบบให้ลูกค้าไปเลือกลูกค้าก็ได้เลือกแบบมาเราก็ติดให้ตามแบบเลยนะครับ
ใช่ก็ทำให้คันนี้คุมโทนเลยก็คือเทาดำแดง
ใช่
สวยคมมากๆเลยนะคะ
ใช่ก็จะมีน็อตล้อนะครับสีแดงรวมถึงตัวครอบดิสสีแดงแต่งเข้าไปด้วยเลยนะครับแล้วก็ยางตัวนี้ใส่เป็นยางบางนะครับสำหรับสายซิ่งๆนะครับนี่
ใช่ ใช่แล้วเพราะฉะนั้นยางหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่245 นะแต่ว่าถ้ายางหลังเนี่ยจะอยู่ที่275นะคะ
ใช่ แล้วก็จะมีโหลดหลังลงให้2นิ้วนะครับกำลังส่วยกำลังสวยนะครับตัวนี้
ใช จะเป็นจุดที่แบบนักซิ่งต้องแบบชอบกันแน่นอนนะคะ
ใช่เลยอื่นๆก็ยังมีติดให้ครบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ตัวฟิล์มรอบคันนะคะแล้วก็ฟรีค่าดำเนินการจดทะเบียนนะคะกันสาดข้างนะ
ติดให้4บานครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็อันนี้คือภายนอกนะครับภายในเราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยเหมือนกันนะครับตัวนี้
ใช่ ใช่ค่ะเพิ่มความหรูหราสะดวกสบายความบันเทิงก็ต้องครบครันนะกับรถแบบนี้นะคะก็จะเปลี่ยนจากตัวเครื่องเสียงหน้านะคะเป็นจอ Android ให้เลยค่ะ
โอ้โหเป็นจอ Android ให้เลยนะครับซึ่งเราก็สามารถเล่นแอปพลิเคชันนะครับแค่แชร์ hotspot จากมือถือเราเนาะเน็ตเข้าไป
ใช่
ก็เล่นได้เลยและยังไม่จบแค่เล่นนะครับเพราะตัวนี้เราได้ติดตั้งกล้องมองหลังเชื่อมเข้าไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะเราใส่เกียร์ถอยหลังปั๊บภาพก็ขึ้นที่จอภาพให้เลยนะคะตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ด้วยแถมยังมีตัวฟังก์ชันกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะเชื่อมต่อจอให้เช่นเดียวกันสามารถดูภาพได้แล้วก็เก็บใน memory ที่จอได้ด้วยนะคะที่กล้องได้ด้วย
ใช่เลยนะ ใช่เลยก็ดูจากแอปในจอตัวนี้นั่นเองนะครับโอ้โหใช้งานง่ายสุดๆเลยนะครับอื่นๆก็จะเป็น option ที่มากับรถอยู่แล้วเนาะตัวนี้เบาะก็จะมาเป็นเบาะผ้านะครับเป็นผ้าแบบเกรดดีอ่ะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้อมฝุ่นนะใช่ค่ะ
ใช่ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องร้อนนะครับตากแดดนานๆนี้ใช้สบายเนาะพวงมาลัยก็เป็น
ใช่
power hydraulic และเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา5เกียร์นะครับผมเนาะ
ดูแลรักษาง่ายค่ะแล้วก็ยังมีกุญแจรีโมทนะคะสามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้นะคะบิดสตาร์ทเนาะ
โอ้โห กระจกไฟฟ้าอะไรก็มาครบนะครับการใช้งานพื้นฐานก็คือไม่ต้องห่วงเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับอันนี้ลูกค้า
ใช่
แต่งครบหมดนี้ลูกค้าอีกอย่างหนึ่งข้อดีก็คือไม่ต้องมารับรถเองด้วยนะครับนี่
ใช่ก็คือนอนรออยู่ที่บ้านเลยนะคะ สวยๆเลยเดี๋ยวรถก็จะไปส่งให้ถึงที่พร้อมกับน้องหมีนอนรอเซอร์ไพรส์อยู่ในรถอยู่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราโอ๊ตคันนี้ครับไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ